แอ่วหนาว แอ่วเหนือ แอ่วเจียงฮาย จิบกาแฟ สัมผัสบรรยากาศหนาวตี้ดอยจ๊างมูบ ชมวิวเขาชายแดนไทยเมียนมา เจียงฮายมีแหล่งแอ่วตางธรรมชาติตี้สวยงามอยู่หลายแห่งเจ้า ซึ่งวันนี้น้องจะปาไปแอ่วจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยจ๊างมูบ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าตี้ 2 กองกำลังผาเมือง อำเภอแม่สาย จังหวัดเจียงฮายเจ้า ได้มีก๋านปรับหื้อฐานปฏิบัติก๋านตางทหารเป๋นสถานตี้แอ่ว หื้อประชาชนได้เข้าถึงได้ง่าย แถมมีจุดเช็คอิน จุดชมวิวมองเห็นทิวทัศน์ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ภายในฐานเขายังมีก๋านปลูกดอกไม้เมืองหนาว ตี้ตกแต่งประดับไว้อย่างสวยงาม เพื่อหื้อนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเก็บความประทับใจ๋ เก็บความทรงจ๋ำไว้ และยังมีโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการ เพื่อหื้อนักท่องเที่ยวตี้เดินมาเหนื่อยๆ ได้นั่งพักจิบกาแฟ ชมวิวของเทือกเขาเขียวสลับซับซ้อน ไปจ๋นสุดขอบฟ้าได้แบบพาโนรามา สวยงามดังภาพวาด แถมอากาศยังเย็นสบาย ลมพัดผ่านตลอดเวลา ถึงแม้จะมาในช่วงก๋างวันตี้แดดจะแรง แต่ก็มีนักท่องเที่ยวตี้เดินทางมาแอ่วบ่ขาดสาย ฐานปฏิบัติก๋านดอยจ๊างมูบ มีก๋องก๋ำลังทหารสับเปลี่ยนหมุนเวียนประจ๋ำก๋าน เพื่อความมั่นคงของชาติ ก๋านเดินทางมาจุดชมวิวฐานปฏิบัติก๋านดอยจ๊างมูบ สามารถมาได้สองทางคือ มาจากวัดพระธาตุดอยตุง จะไปผาฮี้จะต้องผ่านจุดนี้ก่อน หรือมาจากบ้านผาหมี ผาฮี้ก็จะถึงจุดชมวิวเจ้า เมื่อขับรถมายังด่านทหาร หื้อแสดงบัตรประจ๋ำตั๋วประชาชนต่อเจ้าหน้าตี้ก่อนเข้าชม ทางเข้าทำเป๋นรั้วสร้างจากไม้ไผ่ จากทางเดินเข้ามา เฮาจะพบลานหญ้าสีเขียวสวยงาม และระเบียงชมวิว ตี้สามารถไปยืนชมวิวเทือกเขาฝั่งเมียนมาได้แบบไก๋สุดต๋า จุดชมวิวแห่งนี้ยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินตี้สวยงามแห่งนึ่ง แถมยังมีโอกาสลุ้นทะเลหมอกในยามเช้า หรือในเวลาตี้ฝนตก นอกจากนี้ยังมีสถานตี้แอ่วตี้ใก้เคียงตี้น่าสนใจ๋อีกหลายแห่งเจ้า เช่น พระธาตุดอยตุง สวนรุกขชาติแม่ฟ้าหลวง และจุดชมวิวบ้านผาฮี้ ซึ่งเป๋นหมู่บ้านอาข่า มีร้านกาแฟและจุดชมวิวทิวทัศน์ตี้สวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขา ธรรมชาติตี้งดงาม สร้างความตื่นเต้นและประทับใจ๋หื้อกับนักท่องเที่ยว เป๋นอีกหนึ่งจุดตี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวตี้เดินทางมาแอ่วจังหวัดเจียงฮายเจ้า